โหมีคำคำเนี่ยโอ้โห เจอทีนี้ชายใหญ่เลย
You want a piece of me?
เฮ้ยตายเลย มุดฉานอ่ะ
ป้องกันให้ถึงที่สุด
แจนในแจงใช่ป่ะไอ อะไรสมัยโกด ทีเอ็นใช่ป่ะ
ระวังด้วย ต้องมีการซุ่มโจมตีใกล้ๆระเบิด
You want a piece of me?
โหดด้วยครับโหดด้วยโหดด้วย โหดจุงเบยอ่ะ พี่ตายผมนำนะ น้องเบส ไอเฮียมุดท่อ
ฆ่าหนูและอย่าฆ่าหนู
ตัวไหนโปรนี่ ฝั่งเราเหรอ มือมือระเบิดเนี่ยนะ
วางซี โฟร์ สำเร็จ รีบมาป้องกัน
โอ้ยแต่ ออกไปเลย
ระวังด้วย ต้องมีการซุ่มโจมตีใกล้ๆระเบิดเดี๋ยวนี้การเดี๋ยวนี้
ผมลืมให้ว่าผมมีชุดอะ วิ่งอย่างเดียวเลย
You want a piece of me?
เฮ้ยโปมึงออกไปดิ หัว แฟดไปทำเหี้ยอะไรเนี่ย ไม่ใช่เลย
You want a piece of me? Double kill. Ultra kill. You want a piece of me?
วาง ซี โฟร์ สำเร็จ รีบมาป้องกัน
You want a piece of me? Double kill. You want a piece of me? You want a piece of me?
อีกสี่สิบวิจะระเบิด
Want a piece of double kill.
เด้งเฉยเลย เฮ้ยโปรวิ่งอ่ะโห มันโปรวิโดนโปรตาย
วาง ซี โฟร์ สำเร็จ รีบมาป้องกัน
เฮ้ยทำดอง
พบระเบิดแล้ว
เจอแน่มึงเจอแน่เจอแน่ โอ้ หาดิโปช่วยโปอยู่ไหน เกือบแตกใช่ปะ
ป้องกันให้ถึงที่สุด
เกือบตายอ่ะ
You want a piece of me?
โอ้อินซีดำโอ้โห อาชุดไม่ได้เปลี่ยนเหรอ โอ้เพิ่งรู้เนี่ย เปลี่ยนไม่ทัน โอ้ยมันก็โปรทั้งสองข้างแล้วเพย์บอย
You want a piece of me? Double kill.
ใช้เนตอ่ะ
อีกสี่สิบวิจะระเบิด
ทิ้งอยู่ตายเลยอ่ะ ตายอยู่นิ่งนะ ตายนะ โอ้โปสองตัวเลยเจริญพร โปสามตัวข้างเรามีตัวเดียวเนี่ย ออกแบบนะที่รำคาญ
You want a piece of me? Double Kill. Multi kill. You want a piece of me? Double kill.